สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ก็มาพูดคุยกันนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องตัวเลขนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็หลายท่านนะคะ ถามจ๋ามาว่าตัวเลขไหนบ้างนะคะ ที่น่าซื้อซึ่งบางท่านก็โทรมาเลยนะคะ บางท่านก็ add ไลน์มาพูดคุย แล้วก็ขอสวัสดี FC นะคะที่เป็นทั้ง FC ที่เป็นลูกค้านะคะ แล้วก็จะเป็น FC ตัวเลขนะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเนาะ สำหรับพูดถึงนะคะ แนวทางตัวเลขจ๋าสรุปในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าใครจะถือว่าเป็นคลิปโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะแต่ว่ามาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขตามนะคะ ตามที่ ตัวเลขนะคะที่จ๋าได้เอามาคิดดูนะคะ มันก็จะมีตัวเลขที่น่าลุ้นหลาย ๆ ตัวเลขเลยนะคะ มาดูนะคะสำหรับชุดของแอตตอมนะคะ มี FC นะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะบอกว่า เลขที่คุณจ๋าบอกนะคะ เข้าบ่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ตามคลิปตามเลขของจ๋าเนาะซึ่ง เลขคุณต้อมนะคะงวดนี้เองนะคะ คุณต้อมก็ ฟัน7นะคะ วิ่ง7เนาะแล้วก็ชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัวจะเป็น217นะแต่ถ้าหากว่าตัดชุด2ตัวจากชุด3ตัวใช่ไหม217ก็จะตัดเป็น17นะคะ เป็น27นะคะ แล้วก็21อันนี้จะเป็นตัวตัดนะคะ ซึ่ง ของเลขคุณต้อมนะบอกเลยนะคะ ถ้าชุด3ตัวไม่เข้าก็เข้าชุด2ตัว หรือไม่งั้นก็เข้าเลขวิ่ง ซึ่งก็แนวทางตัวเลขก็ให้มาน้อยนะคะ หลักเดียวนะคะ จะเป็นชุด3ตัวก็แค่หางเดียวเนาะ แล้วก็ชุด2ตัวล่างนะ จะเป็น79นะคะ76แล้วก็78แต่ว่า76เนี่ยจะเน้นนะคะ จะเน้นหน่อยที่76เนาะสำหรับเลขคุณต้อมนะคะ อันนี้เลขคุณต้อมนะคะเป็นแนวทางครั้งที่1นะคะ ส่วนแนวทางครั้งที่2ของจ๋าแล้วก็แนวทางอีก1แนวทางนะคะ เอาสรุปในคลิปนี้เนาะก็สำหรับ FC นะคะ แจ้ง FC ไว้นะตอนนี้มะขามแช่อิ่มหมดนะคะ รอบของวันเนี้ยวันจันทร์เนี้ยคือจ๋าจะส่งหมดเลยนะคะ ทั้งหมด รอบวันจันทร์นี้100กว่ากิโลนะคะจะส่งก็ confirm มานะคะ เมื่อวานนี้จะส่งไป50กิโลนะ confirm มานะคะ FC บอกว่าอร่อย แบบ ชอบมากอ่ะอร่อยมากนะคะ ชอบแบบรสชาติที่จะทำส่งไปนะ แล้วแถมบอกว่าอยากสั่งเพิ่มนะคะ ก็ต้องรอเป็นรอบวันจันทร์ที่21นะคะสำหรับมะขามแช่อิ่มนะ แบบฝากโลละ80 บาท5โลส่งฟรีแบบข้อก็กิโลละ60 บาท5กิโลส่งฟรีเช่นกัน ส่วน มะขามกวนกิโลละ299 บาทนะคะแล้วก็มะขามสุกแบบแกะเปลือกจะมีสีทองแล้วก็ประกายทองนะ แพ็คละครึ่งกิโลนะคะแพ็คละ100 บาทนะอันนี้แจ้ง FC ไว้นะคะจะสั่งคละกันนะคะก็ได้นะคะก็มะขามกวน1กิโลมะขามแช่อิ่มสัก3โลนะคะหรือว่า แล้วก็บวกไปอีกมะขามสุกอีกสัก2แพ็คหรือ3แพ็คอย่างเงี้ยก็จะส่งฟรีนะคะอันเนี้ยก็ FC ก็เข้ามาสอบถามราคาเข้ามาสอบถามการจะส่งได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับเลขของจ๋านะจะเป็น เลข ฝันนะคะ ก็ มันเป็นเรื่องราวความฝันที่บางท่านนะคะก็บอกว่าโอ้โหนอนฝันยาวอย่างเงี้ยคงจะไหลตายไปแล้วมั้งออกยังไม่ตายนะคะยังตื่นมาทำคลิปให้ FC ได้ดูอยู่นะคะก็ความฝันของเรานะมันจะเป็นฝันที่สั้นหรือว่าฝันที่ยาวฝันดีใครก็อยากฝันนานๆนะคะฝันร้ายใครก็อยากตื่นไวๆนะอันนี้ก็ บางท่านอาจจะ ที่ว่าจ๋านะ สำหรับคนที่ว่าจ๋าบอกว่าถ้าฝันยาวขนาดนั้นคงจะไหลตายอ่ะก็ คงจะไม่ได้ฝันดีสักครั้งนะคะคงจะพูดอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะคะแต่บอกไว้เนาะก็มันเป็นฝันแบบเรื่อยๆของจ๋านะแต่ว่าได้ตัวเลขมามันคุ้มนะฝันนานๆแต่ได้ตัวเลขมาแล้วถ้าถูกนะยิ่งโคตรคุ้มเลยนะคะอันนี้ ก็ฝาก FC นะคะฝันในฝันนะคะถ้าน่าลุ้นจริงๆอ่ะ เลขที่เขายื่นกระดาษให้นะ3111นะคะแล้วก็ตัดชุด2ตัว3ตัวก็311แล้วก็111เนาะ2ตัวก็11กับ31ละกันนะคะ อ่ะต่อมานะคะอีกหนึ่งแนวทางนะคะ อย่างที่จ๋าเล่าให้ฟังที่บอกว่าน้อง ไปเขาค้อใช่ไหมแล้วขับรถอ่ะรถคว่ำนะคะลงเกือบลงเหวอ่ะ อันนี้นะคะก็ทำพิธีอะไรต่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรอ่ะเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วนอนละเมอนะคะอ่ะลืมบอก FC นะคะอย่าลืมนะคะ ช่องทางการติดต่อการสั่งซื้อมะขามนะคะ แอดไลน์หรือโทรมานะคะโทรมาหาจ๋าได้นะคะที่เบอร์ 0658375812 เนาะหรือที่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะ เข้าไปติดตามได้เพจของจ๋านะเข้าไปให้เจอเพจจริงนะคะอย่าไปเจอเพจปลอมนะ ข้างหลังเพจของจ๋านะคะจะเป็นรูป ป่าข้าวเนาะ แล้วก็ที่มีน้อง พี่มะยมอ่ะพันโกลเด้นเนาะตอนนั้นตัวเล็กอยู่ที่อยู่หลังรูปนะคะก็เข้าไปดูดีๆนะคะเข้าไปเพจจ๋าให้แบบ ให้เป็นเพจจริงนะคะเพราะว่าคนเอาเพจจ๋าไปปลอมแปลงเอาชื่อช่อง YouTube เนาะชื่อช่องเพจจ๋าไปปลอมแปลงเยอะมากนะคะ สำหรับเลขน้องนะคะที่นอนฝันละเมอนะ มันละเมอนะคะจะเป็น38นะคะอันนี้เลขน้องละเมอนะ38ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะแนวทางตัวเลขเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่าหวยมันจะออกตัวไหนใช่ไหมยังไงนะคะ FC ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะมะขามหมู สิ้นเดือนนี้เจอกันนะคะมะขามหมูกิโลเท่าไหร่เดี๋ยวจ๋าแจ้งนะคะจะเป็นพันธุ์สีชมพูแล้วก็ปากกายทองแต่ confirm แน่ๆปากกายทองสิ้นเดือนนี้แน่นอนนะคะได้ทานกันแต่ว่าราคากิโลเท่าไหร่ค่าจะส่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแจ้งนะคะเดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบเนาะเพราะว่า FC ทักเข้ามาถามเยอะมากเลยนะคะสำหรับมะขามหมูเนาะต้องรอนิดนึงรออีกนิดนึงนะคะสุดท้ายนี้เนาะขอให้เฮงรวยๆนะคะจับหวยตัวไหนที่จ๋าบอกไปในคลิปนี้ไปลุ้นก็ขอให้ได้รางวัลได้ลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้โชคกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ